The Sun แฉแรชฟอร์ดรู้สึกโดนจ้องเล่นงานที่แมนยูอโมริมเป็นแค่มาร์กไม่ใช่คนบงการเบื้องหลังมาคัสแรชฟอร์ดแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้สึกว่าตัวเองถูกจับผิดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชื่อว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ตามรายงานของ The Sun แรชฟอร์ดเชื่อว่าแรดคลิฟซึ่งเป็นเจ้าของร่วมของแมนยูไนเต็ดต้องการให้เขาย้ายออกจากสโมสรเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสร เนื่องจากแรชฟอร์ดรับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ จึงได้สั่งให้รูเบน อโมริมดำเนินการตามนั้น รายงานยังระบุว่าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปี รู้สึกว่าตนเองถูกวิจารณ์หนักมากกว่าผู้เล่นคนอื่นคนอื่น แม้ว่านักเตะอีกหลายคนก็ปรับตัวให้เข้ากับแนวทางการฝึกซ้อมใหม่ของกุนซือชาวโปรตุเกสได้ยากเช่นเดียวกัน และชฟอร์ดไม่ได้ลงสนามให้แมนยูมาแล้ว สิบสอง นัด โดยมีรายงานว่าความขัดแย้งระหว่างเขากับอโมริม เริ่มต้นขึ้นเมื่ออดีตกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนตำหนิเรื่องความไม่ทุ่มเทในการฝึกซ้อมของเขา หลังจากมีข่าวว่าเขาออกไปเที่ยวกลางคืน ซึ่งฝั่งของแรชฟอร์ดยืนยันว่าไม่เป็นความจริง